อารมณ์นะคะไปดูสกู๊ปของเทศบาลนครยะลากันหน่อยค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูเมืองยะลา Smart Green Growth City เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะพัฒนาให้เป็นเมือง สาม มิติเลยนะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในรายการยะลา Smart Green Growth เมืองนวัตกรรมอยู่ดีมีสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมดินบล็อกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยะลา Smart Green Growth เมืองนวัตกรรมอยู่ดีมีสุขครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการนี้นะฮะน่าจะสงสัยแล้วก็ผมก็สงสัยด้วยนะครับว่ายะลา Smart Green Growth อะไรคือ Smart Green Growth มันคืออะไรแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ผมได้รับเกียรติมากๆนะครับได้อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีนครยะลานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่ายะลา Smart Green Growth เนี่ยคืออะไร สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีนะครับท่าน
สบายดีครับ
ท่านนายกครับยะลา Smart Green Growth เนี่ยผมพูดมาทุก อี พี แล้วมันคืออะไรครับท่าน
คือจริงๆอยากจะเรียนแบบนี้ว่าเป็น vision อันหนึ่งที่เราวางไว้สิบปีข้างหน้า
อ่า ครับผม
ความหมายก็คือว่าการที่เราวาง vision เนี่ยเราก็มาจากสิ่งที่เป็นต้นทุนของเราเพราะฉะนั้นต้นทุนของผมอันแรกก็คือสิ่งแวดล้อม
อ่า
ก็คือความสะอาดอันที่สองต้นทุนของผมก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
อืม
อันที่สามก็ต้นทุนก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองยะลาได้ชื่อว่าผังเมืองที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อ่าใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือต้นทุนทางด้านสิ่งแวดล้อมมันก็อาจจะ represent ด้วยคำว่า green แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายิ่งนานวันยิ่งมีคุณค่ายิ่งนานวันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าโดยเฉพาะในวันที่เกิดภาวะโลกร้อน
อืม
climate change ต่างๆเรามีต้นทุนอีกอันหนึ่งคือการศึกษาเราความเป็นตักกศิลาของยะลาแล้วก็ในตัววัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้เราเอาเข้ามาในการฟื้นฟูยะลา
อือหือ
แต่โลกยุคใหม่เนี่ยเราต้องยอมรับมันเป็นเรื่องของดิจิทัล
ครับผม
เพราะนั้นยะลาเป็นหนึ่งในสิบเมืองแรกของประเทศไทยที่ได้ตาสัญลักษณ์เป็น Smart City เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเราเอาฉากทัศน์ทั้งหมดของเราเนี่ยออกแบบเป็นเมืองในสิบปีข้างหน้าว่าเราอยากจะเห็นเมืองแบบไหน
ว้าว ครับผม
นะครับก็ได้ออกมาสี่ฉากทัศน์เป็นตั้งแต่ Smart City Innovation เป็น Agriculture City Innovation นะครับจน Environment Sustainable ไปเนี่ยขึ้นมาแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปถามประชาชนเก็บข้อมูลตั้งแต่คน Gen Z ต่ำกว่า สิบแปด จนกระทั่งเกิน หกสิบ
อืม
แล้วเก็บในมิติต่างๆใน เก้า มิติตั้งแต่การใช้ชีวิตการคมนาคมการเงินทำงานสุขภาพต่างๆเก็บออกมา
ว้าว
แล้วมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยเวทต้องการเห็นเมืองแบบไหน
โอ้
นะครับเมื่อมาเฉลี่ยแล้วหลังจากนั้นก็เอาเข้ามา integrate กัน
ครับ
เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมๆกันได้เรามา integrate กันจนกระทั่งกลายมาเป็น Smart Green Growth นะครับ Smart Green Growth ก็คือความเป็น Smart City ของเราการเป็น Smart City ของเราก็คือการต้องมี Smart People ก็คือการทำการศึกษา Green ก็คือสิ่งแวดล้อม
อืม ครับผม
Growth ก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
อืม
ก็เป็นเศรษฐกิจที่อยู่บน based on ทาง digital tech ทาง environment tech เช่นในเรื่องของพลังงานทางเลือกเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง
ครับผม
เอ ไอ ต่างๆ เพราะฉะนั้นนี่คือทิศทางเราก็เลยรวมเป็น Smart Green Growth พอเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มคิดในการสร้างคนแล้ว นะครับก็สร้างคนเพื่อไปตอบโจทย์ในสิ่งที่เมืองจะไปในสิบปีข้างหน้านะครับ
ว้าว Smart Green Growth ที่เราพูดกันทุก อี พี นะฮะแต่ว่าผมเซอร์ไพรส์มากนะครับได้รับตราสัญลักษณ์ Smart City นะฮะแล้วก็เห็นเห็นเลยนะครับว่า vision ของท่านเนี่ยล้ำมากๆนะครับทุกคน ท่านครับ ท่านได้วางรากฐานเมืองสามมิติยังไงบ้างครับท่านระหว่างเรื่องของความรู้เทคโนโลยีเศรษฐกิจแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนครับท่าน
คือเราต้องยอมรับนะครับว่าโลกเนี่ยมันไปดิจิทัลเพราะนั่นคือเทคโนโลยีแต่ในหลายคนเนี่ย
ครับผม
สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เมืองนี้มีสมรรถนะ ก็คือคน
อืม
นะเพราะว่าเมืองมันเมืองมันมีองค์ประกอบคือคนคนจะต้องมีการศึกษาที่ดี
ครับ
คำว่าการศึกษาที่ดีในโลกยุคใหม่เนี่ยคงอาจจะไม่ได้เรียนเก่งอะไรต่างๆแต่ความหมายผมก็คือมี skill มีทั้ง soft skill ในตัว soft power ที่ดีแล้วก็ hard skill เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่เทศบาลที่จะต้องพยายามส่งเสริมการส่งเสริมของเทศบาลก็คือการแนะแนวเด็กเพื่อค้นหาเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มให้เจอ
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมไปสุดท้ายเนี่ยมนุษย์ก็คือ wellness การอยู่ดีกินดี
ครับผม
พื้นฐานแรกของการอยู่ดีกินดีก็คือการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีก่อน
อืม
มีพื้นที่สีเขียวพื้นที่ของการออกกำลังกายที่ดีมีพื้นที่ของการทำกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็มีบริการสาธารณสุขที่ดีนี่คือสิ่งที่เป็น
ครับ อืม
wellness แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่จะมาตัดสินกันในอนาคตเนี่ยความเป็นเมืองเนี่ยก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะคนยิ่งมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนไม่ว่าเรื่องขยะ
ครับ
เรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าเรื่องของการทำลายธรรมชาติเนี่ย
อืมครับ
ยิ่งมากขึ้นท่านลองคิดดูว่าในเมืองเมืองหนึ่งที่ยิ่งโตขึ้นแต่สิ่งแวดล้อมยิ่งดีขึ้นสุดท้ายเมืองนั้นจะได้คนประเภทไหนจะได้คนที่เรียกว่า selected person คนที่ธรรมชาติจัดสรรมาอยู่เมื่อคนเหล่านี้มาอยู่ในเมืองที่ดีคนที่มีความห่วงใยกับสิ่งแวดล้อมเมื่อเขามีลูกเนี่ยเขาก็ต้องสอนลูกให้รักสิ่งแวดล้อม
อืม
สุดท้ายเมืองนั้นก็จะมีความยั่งยืน sustain โดยอัตโนมัติเพราะนั่นนี่คือสิ่งที่เป็น
อืม
concept ของยะลาในการวางทั้งหมด
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสกู๊ปพิเศษนะคะจากรายการยะลา Smart Green Growth เมืองนวัตกรรมอยู่ดีมีสุขนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีไปจนถึงจบรายการเลยนะคะแล้วก็ยังสามารถติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของทาง Nation Online ด้วยนะคะหมดเวลาของ Nation ทันข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะเราทั้งสองคนค่ะดิฉันแอลสรารัตน์และคุณอิติปิโสภคนันท์พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้มีนัดกัน เจ็ดโมงตรงเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ